สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจทุกท่าน ก็วันนี้มาพบกับผมช่างตั้มนะครับ ที่หมู่บ้านเมืองทองนิเวศนะครับ แจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับผม เคสนี้เป็นเคสบ้านสร้างใหม่นะครับผมก็อีกเช่นเคยนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี นะครับ ก็ ติดตามมาประมาณ สอง ปีครับบัดนี้บ้านได้ทำการเสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะครับ ก็เลยอยากได้ประตูโมเดิร์นนะครับ ให้เข้ากับตัวบ้านนะครับผม ก็เลยให้ผมออกแบบดีไซน์นะครับ ก็คือเป็นสแตนเลสอบสีดำด้าน powder coat นะครับ เป็นสแตนเลส อ่าอบสี ภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นสีภายนอกนะครับ สีอบสีจะมีภายนอกและภายในนะครับผม โอเคนะผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ฟ้าฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับ ตั้งเขามาละ เดี๋ยวมาเจาะวัสดุเลยเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตากล้องเชิญตามผมมานะครับผม อันนี้ที่เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ บางที เอฟ ซี หรือลูกค้านะครับ ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะหน้าตาแบบนี้มันคือวัสดุอะไรนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับผมด้านลึกสองนิ้วนะครับ แล้วก็ ด้านที่เรามองไปเห็นเนี่ย เราจะโชว์หน้าหนึ่งนิ้วนะครับ ช่องไฟก็อยู่ที่ประมาณ สองเซนติเมตรนะครับผมเพื่อให้เป็นแกลบ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมประตูบานนี้มันก็จะเป็นกึ่งทึบนะครับ อ๋อลืมบอกความกว้างความกว้างอยู่ประมาณหกเมตรนะครับความสูงอยู่ที่สองเมตรสามสิบเซนรวมลูกล้อสี่นิ้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมความลื่น นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมโอเคนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยนะครับ ไอ้ที่มันดังเสียงเสียงดังรบกวนเนี่ยก็คือ พอดีช่างปูนนะครับเขา ผมได้วางรางไว้ก็สักประมาณสี่ห้าเดือนละเขาได้เอาปูนมาใส่มันก็เลยมีพวกปูน นิดๆหน่อยครับเดี๋ยวทำความสะอาดมันก็จะเสียงเงียบนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะเป็นมือจับนะครับผมเป็นมือจับนิ้วคูณนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหูช้างล็อกนอกในนะครับ ตัวนี้เราก็ ทำ เพราะว่าอันนี้ใส่ลงมามันติดมือจับนะครับ ผมก็ออกดีไซน์ให้ลูกค้านะครับ ปาดเฉียงหักหัวมุมนะครับให้มันให้มันดูดีไซน์ดูดีครับ แล้วก็เรียบหรูทันสมัยนะครับ ไม่ทื่อนะครับ มองแล้วงาน มองแล้วงานสวยดูดีครับ ก็คือมันไม่ทื่อครับ เราก็จะปาดเฉียงให้เข้าสี่สิบห้านะครับ ให้เป็นรอยให้ดูงานดูแบบเรียบร้อยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสา ที่ขาดหายไปไม่ได้คือเสารับตัวนี้นะครับ เป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ นะครับผมตัวนี้ผมก็ใส่เป็นฉากเสริมสแตนเลสนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๊กยึดน็อตให้อย่างแน่นหนานะครับแล้วก็เชื่อมเก็บหัวน็อต กันขโมยขโมยขโจรมางัดแงะนะครับ ถอดเสาไปขายนะครับ ข้างบนก็จะเป็นบ่ารับนะครับ โอเค ตัวนี้รางนะครับ ฉาก ฉากเพลาสแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับผม นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมหน้าตาด้านนอกเสร็จแล้ว เรามาชมหน้าตาด้านในนะครับ ตัวนี้เขาเรียกลายบางกรอบนะครับลายบางกรอบเฟรมด้านในเราจะเห็นกรอบโครงสร้างทั้งหมดแล้วครับ ข้างบนก็จะใส่เป็นฉากนิ้วครึ่งนะครับ ล็อกใส่ฉากนิ้วครึ่งแล้วก็ทำ support ตัดฉากนะครับกันบินะครับกันฉากแอ่นนะเพราะว่าประตูบานนี้มีน้ำหนักหนักมากนะครับประมาณ ห้าหกร้อย กิโลนะครับผมโอเคนะฮะ ตัวนี้ก็ที่ขาดหายไปไม่ได้ก็คือ ต้องมาจบที่ล้อสี่นิ้วนะครับล้อสี่นิ้วสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมเพราะว่าประตูลูกค้ามีค่อนข้างหนักนะครับ เราจะใส่ล้อเล็กไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ลูกค้าจะเปิดปิดไม่ไหวนะครับแล้วก็จะไปกินแรงมอเตอร์นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจะเป็นเสาประคองกันล้มนะครับ เสาประคองกันล้มนะครับไอ้ตัวนี้ที่เราแหวกไว้แบบนี้นะครับเราก็ จะเอานำมอเตอร์นะครับมาตั้งตรงช่องนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็จับเป็นซูเปอร์ลีนนะครับพลาสติกแข็งนะครับตัวนี้เป็นงานภายนอกทนแดดทนฝนนะครับผมจับให้ลูกค้า สี่ลูกนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับใส่ฉากเสริมเป็น support ให้อย่างดีนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะมีประตูเล็ก นายช่างกำลังเก็บเก็บงานนะครับ อันนี้เราก็มาไหนๆก็มาชมวิธีเก็บงานของร้านน้องสาวสแตนเลสกันเลยนะครับว่าทำไมงานถึงออกมาดูดีนะครับแล้วก็สวยงาม นะครับอันนี้ขั้นตอนช่างเขาก็จะทำการพ่นนะครับเพราะว่าสีอบเนี่ยต้องใช้วิธีพ่นถ้าเรามาใช้พู่กันเก็บหรือแปรงทาไม่ได้มันจะเป็นริ้วรอยนะครับผมก็ทำการใช้กระดาษแข็งนะครับแหวก แหวกนะครับแหวกเข้ามุมแล้วเราก็พ่น เพื่อว่ากันไว้ไม่ให้สีกระจายไปเปื้อเปื้อนผนังของลูกค้านะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะฮะ นี่นะครับหน้าตาประตูเล็กด้านนอกนะครับ ก็ ยังไม่เสร็จดีครับเดี๋ยวทีมงานช่างก็จะใส่เขาควายแล้วก็เก็บสีให้นิดหน่อยครับพอดีผมมาก่อนเวลาพอดีกลัวฝนตกนะครับก็เลยมารีวิว เก็บภาพสวยๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนมาให้ดูนะครับผม นะครับนี่นะครับเวลาเรามองตรงนี้ก็จะสวยครับเป็นรอยหักเป็นมือจับเราไว้เราเว้าสำหรับมือจับนะครับนะฮะ ก็ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับร้านประตูสแตนเลสมืออาชีพ ทีมงานประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผมผมก็ต้องขอฝากร้านน้องสาวสแตนเลสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับถ้า หา ถ้าอยากคิดอะไรไม่ออกนะครับเรื่องประตูนะครับให้โทรหาช่างตั้มได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง นะครับผมให้ช่างตั้มเข้าไปออกแบบดีไซน์นะครับแล้วก็ไปคุยราคาที่หน้างานก็ได้นะครับหรือ ก็ add add เบอร์โทรแล้วก็ ก็จะขึ้นในไลน์นะครับก็ถ่ายรูป ที่บ้านลูกค้ามาให้นะครับแล้วก็สื่อสารกันทางไลน์ก็ได้ครับประเมินราคาทางทาง ไอ ดี ไลน์ก่อนก็ได้นะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ที่แจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับผมขอฝากประตูสแตนเลสลายโมเดิร์น ลายบางกรอบนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ